มึงหันอ่ะสร้างแพงเลย
แพงเหรอ
แพงเลย แลนใส่กันอยู่หัน
เหม่งเลยเด้
อาจสิรถเซามาคือกันมั้ง ฮัลโหลทุกคนเรามากิน ข้าวซอยไก่กันไม่ใช่ข้าวซอยไก่สิมันเป็นข้าวซอยเนื้อวากิวทุกคนไปชิมกันมาเหนือก็ต้องมากินเนื้อวากิวนะฮะไป เราซื้อเนี่ย เดี๋ยว แม่จุ๊บมาไปแล้ว แม่จุ๊บไม่เคย อะไรเนี่ย กะทิเหรอไม่ใช่
ไปเที่ยวธรรมชาติ
ฮัลโหลทุกคน ฮัลโหลทุกคนกินข้าวซอยเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ต้องจะไปน่าจะไปไหว้พระต่อแหละมาถึงเชียงใหม่แล้วยังไม่ได้เปิดคลิปเลยเดี๋ยวค่อยเปิดคลิปพรุ่งนี้แล้วกันนะวันนี้ไปกินข้าวกันชิวๆก่อนนะทุกคนไปไปไหว้พระกันไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะเสียงมันดังมากเลยตอนนี้ไปไปกินข้าวกันเอ้ยไปไปไหว้พระกัน
ที่เราจะไปอยู่ข้างหลัง
เอา
ใช่ เห็นไหม จริงไหมพี่กัน ไม่ใช่เขาลูกนี้ใช่ไหม
มะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เรามาทำบุญ
ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาเอาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ที่ วัดดอยคำนะครับ
ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วย
หรือหลวงพ่อทันใจนั่นเองที่ เชียงใหม่นะ
แล้วก็กล่าวว่า
เนี่ยเราไม่รู้เลยพี่เขาพามาแล้วก็มา
สาธุ สาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ
พูดเบานิดนึงนะ ในวัดพูดดังไม่ได้
ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้นะ
เดี๋ยวเราเข้าไปทำบุญกันนะคะ มาเชียงใหม่ก็ต้องมาทำบุญนะทุกคน ไป
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมี
อ่าแล้วทุกคนทำบุญเสร็จเรียบร้อยได้ลอตเตอรี่เรียบร้อย ไม่รู้ว่าเราจะได้กลับมาอีกหรือเปล่าถ้าเราถูกหวยเราก็จะได้กลับมาอีกนะเชียงใหม่ต้องกลับอีกกลับมากับกลับมากับเพื่อนต้องมากับเพื่อน ถ้าถูกก็ต้องมากับเพื่อนโอเคได้ลอตเตอรี่คนละใบสองใบกลับบ้าน
นี่ค่ะ
<laughs> ถ้าถูกเราต้องได้กลับมาอีก ใช่ไหมเพื่อน
ไม่ถ้าพรที่ขออ่ะ
เออ
สมสมหวัง ก็จะได้มาอีก
เออ
กระบี่ก็เหมือนกัน
โอ้ยเราจะได้ไปหลายที่เลย
<laughs>
<laughs> ปีเนี้ย
เราจะได้ไปซ้ำรอย
เออ
องค์หลวงพ่อพระเจ้า
ไป ไปไหนต่อนะ
มาถึงแล้ว
ไปเช็คอิน
ไปเช็คอินไป
แล้วเดี๋ยวค่อยไปคาเฟ่
อ่ะเดี๋ยวไปเช็คอินเข้าเขา เข้าที่พักกันทุกคนไป
ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุล
ไปกัน
หน้าเล็กอะวุฒมึงทายให้กู
ไป
คือนี่ก็น้อยหนึ่งแต่ไล่ตีแบบ
ไป
หัวโขกไปแล้วค่ะ
เฮ้ย ที่พักเหมือนที่ญี่ปุ่นเลยทุกคน <laughs> กระเป๋าเหมือนที่ญี่ปุ่นเลย อ๋อกูก็สิลมกูเป็นผู้ใหญ่ อันนี้ปะ เออ ฮะ
มันแบบมันใช้พื้นที่แบบ ทุกคนดูรหัสเข้าห้องเราเปล่า
เหนื่อยแล้วว่ะ
ยังไงต่อ
มันต้องเอานี้ปะ ไม่มันต้องเอากุญแจจากตรงนี้ อ่ะ
แต่ เปิดตั้งแต่
อ่ะโอเค
ทุกคนดูรหัสเข้าห้องเราไหม
อ่าโอเค ทำอยู่ตั้งนาน
อะไร
<laughs> ที่คัดกล้องเพราะว่าทำอันนี้อยู่
อะไร
<laughs> เถียงกันอยู่ตั้งนาน ดันแห้งๆไง เออ มันถึกฝนหนู อ่าโอเค ได้เข้าห้องแล้วทุกคน ไป
เอาเบอร์เปิดแอป ไปนวดบ่
มันเปิดของมันเองเหรอมั้งอ่าโอเค ถึงห้องแล้ว
อ๋อก็คือเปิดไปเปิดมือได้เลย
อ่ะ
อ้าวมันคือรีโมทแอร์อีคิมแท้
อ๋อ
มันบ่มีแบบเสียบแอร์
ห้องนะ ห้องเหมือน hotel ที่ญี่ปุ่นเลยทุกคนต้องปีนขึ้นมาทางแคบเล็กๆนะเราจะให้มาดูห้องกันนะอ่ะเดินเข้ามาก็จะมีห้องน้ำ ห้องน้ำนี่คือเป็นห้องน้ำ นี่ทุกคนเป็นห้องน้ำแล้วก็จะมีเตียง อ่ะโอเคอ่ะเอาใหม่อันนี้เป็นเตียงเตียงแยกนะครับก็จะมีตู้ให้มีตู้เย็นให้มีแอร์ มีเพื่อนก็จะเปลี่ยนชุดไปละ เดี๋ยวเราก็จะไป ข้างนอกกันเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนชุดก่อนแป๊บหนึ่งทุกคน
ทำไมต้องเผากันต้องเข้ากันนะ
ไป เอาล่ะทุกคนก็คือมานั่งชิลที่ไหนก็ไม่รู้ มันเป็นร้านเหมือนสไตล์ญี่ปุ่นนะทุกคนร้านสไตล์ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นกินของญี่ปุ่นนะไอศครีมแล้วก็ชาเขียว ชาเขียวใช่ไหมเออชาเขียว
มัทฉะไงคือคนเริ่มเรื่อง
มัทฉะ นั่นแหละสั่งชาเขียวนั่นแหละจะไปชิมกัน
กูบ่ได้รูปน้ำมูแหม
ก็รอมึงอ่ะ
อืมไม่ได้ ที่ออมแล้วเป็นสไตล์คาเฟ่อะ
อืม
อุ้ย
กูเป็นแท็กซี่มันวะ
บ่รู้
ตรงปกเกินวะ
ตรงปก
ตรงปกไหม
ถ้ามึงล่างหน้าออกไปจะบ่ตรงปะไหน
กูทาแค่แป้งซื้อ
อุ้ยแรงนะ
รีบแต่ที่คาดขอบปากว่าอยู่มีการกับว่าสังเกตบ่ถ้าเก็บ
ขอวางหน่อยค่ะ
วางเลยจ้าไม่ใช่ปิวไปทั้งถาดหาเลยนะพี่
เออนั่นนะ
ที่อยากได้ตุ๊กตา ออมทำทำ มึงกูขอที่สุดเพื่อให้แม่ตากูเปียก
เท้าปะ
ฮะ
เท้าดูปะ
บอกมันขยี้ตาไม่ได้ไงมันเป็นขนตาปลอม
เออ จะจังไรธนาหายปะ
บอกแบบเหมือนสีตามันไหลแล้วมันก็จะแบบเป็นสีตาเปียก
อ๋อ
เขา เขาก็หายถึงแบบ
มันเปลี่ยนไหมหรือว่าตัดฝุ่น
แกะออกแล้วไปเห็นไหมมันหลวนแล้วมันแบบมันเป็นขาแมงสาบ
อ๋อ
ที่การค้าเว้า
ใช้ประกันมันวะ
ที่การค้าเว้ามันเป็นแบบ รุดแบบอันนี้เหลืออันนี้รุดจังซี่นะเป็นขาแมงสาบ
อ๋อ ตับวาง
กูเลยแกะออกแล้วกลับไปต่อไหมถ้าเกิดไปร้านก็สิเสียค่าแกะอีก
อ๋อก็เลยแกะออกเอง ไฟมันขึ้นยุ่งอยู่เลย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
มันเป็นฟาสชาร์จแกเลยคิดว่ามันสิได้หลายอยู่ เอาไปชาร์จอยู่รถแล้วมันดูดขึ้นเถอะน่ะ
ไม่ได้เสื้อขาวเสื้อขาว เสื้อขาวเฮ้ยเสื้อยืดสีขาว
มึงมีหลายแล้วมึงคือบอกมาสั่ง
นี่แต่อยากกินผักสดหรือเปล่า
ฮะ
ผักสด ผักสดกูกิน มีให้ปรับ
อ่ะไปตักมาหน่อย
แต่กินไม่หมดปรับยี่สิบนะ
ที่ขายแล้ว
อย่าไปเอามาเยอะเด้อ กำแพงม่วงนะ
ก็เอามาหลายเดี๋ยวเอาเจ้าอันที่อยาก
เอาแตงกวาด้วยได้ไหม มีหรือเปล่ามีแค่ผักบุ้งกับไอ้นั่น
หรือว่าให้จานเปล่าพี่อ้อมปะ
เออ
งงอยู่เมื่อกี้
เฮ้ยหมูอันนี้น่า อร่อย เหรออร่อย อร่อยหมูหมูแดง
เล็งน้ำเนาะ
เป็นแบบ
อันนี้ไว้ตรงกลางดู หยานบ่หอด
เดี๋ยวนี่แหละไอ้นี่เอา ยื้อเอา อืมเผ็ด
อันไหน ไม่ใส่น้ำตาลเนี่ยนะ
อืมเผ็ดเผ็ดแบบ เผ็ดแบบกุชุมอ่ะ
ของเราหรือเปล่า
เผ็ดแบบกุชุมอ่ะ แบบอะไรนะ กุชุม คืออะไร ร้านชมพูอ่ะ
เรากินเหมือนมาเป็นสิบ
อืม
ร้านร้านร้านส้มตำร้านประจำแซ่บแซ่บ
เผ็ดจริง
อร่อย
ไม่เผ็ดนะ
อืมไม่ได้ เผ็ดกว่าเดิม เผ็ดอะ
เผ็ดร้อนนะมึงจือบ่ เผ็ดร้อน เค็มผู้ดีใช้ช้อนกลาง
เขาบังคับไม่ใส่
หืม เอาสวยเอาสวยพัก เอ็ม
ตักไว้ไหม
หืม เอาขยะใส่ไหมอะ
ก็เผ็ดอีก เหรอ
ที่บางทีร้านนี้มันอาจจะแบบเป็นสไตล์เขาก็ได้นะ
เออ เออลืมคิดอ่ะ
สั่งเผ็ดน้อยก็ไม่ได้เขียนด้วยนะ
ไม่เออไม่ได้เขียนลืม อืมใช่ ลืมอ่ะ
สงสัยเพิ่นเฮ็ดไว้แต่โดนแล้วมันบ่ค่อยร้อน
จะมีควันออกอยู่เลย
ควันจากอันนี้เว้ย
อ่า
อืม
บ่อุ่นให้กันได้บ่
เวฟให้หน่อยค่ะ เขาก็เวฟจริงๆนะไก่
ใส่ผักหวานบ่เนี่ยใส่ผักหวานรวม มันจืดบ่
อืม
ลองซิมเบิ่งกูว่ามันจืดกูเห็นน้ำปลาขวดน้อยมีทุกตัวไหม
อืม ไปเติมเองเหมือนนั้นครับปะ
อ่ะ
ใช่นะ
อ่ะมึงชิมก่อน
อันนี้จืด
กูอยากรู้ จืดบ่เจ้าชิมไปจืดบ่
อีอ้อมไม่ให้กิน
ทำไมครับ
ก็มึงบอกเผ็ดอ่ะ
เอ้า
ก็จะเผ็ดร้อนไง
อ๋อ
ชิมเป่าก่อน อยากรู้ว่าเค็มไหม
เขาไม่มีถ้วยแบ่งเรา แกงตั้งสองจาน หรือว่าเราต้องเอาเอง
นี่หันก็เห็นมีถ้วยมา
อันนั้นมัน
เอาอันน้อยๆเพิ่มอันน้อยๆ
ถ้วยน้ำจิ้ม เอาไหม
อยากให้เพื่อนเดิน
ในเมืองเลยแหละ โอ้ทุกคนกินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องกินหวานนะเรามากินมนต์นมสดที่กรุงเทพเราไม่ได้กิน เรามากินที่เชียงใหม่เลย ไป กินมนต์นมสดกันคนก็น่าจะเยอะแหละทุกคน นะไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะเนี่ย ร้านคนเยอะอยู่นะ เยอะเลยคนอ่ะ ไป ไปดูกัน
งงอีจอย
ถ้าหวานน้อยก็เพิ่มก็เจือจางไง
บ่หวาน
นะ
บ่หวาน
หวานน้อยก็เติมน้ำ
ก็หวานน้อยไง
บ่หวานเลย กูบ่เสียงดัง
เอาละ
หัวกูบ่ดูดอันเดียวกันกับมึงว่าเดี๋ยวมึงติดเนาะ
สันดาน
ต้องค้นก่อนบ่
โดนไปอีกหนึ่ง เอ้ยเอ้ยหยดหยด
ของมึงคือแซ่บ เชื่อกัน
คุณก็ไปบอกเขาเติมให้หน่อยได้ไหมคะ
ต้องไปเติมน้ำเป้าบอก ไม่รู้กดตังมาเท่าไหร่แต่ใช้ใช้แป๊บเดียวอ่ะ
พัน
อืม
กดมาสามพัน
กดมาพันเจ็ด
หายไปไหนหรอ หายไปไหนเป็นพันแล้วนะ
หายไปแล้ว
นี่ไงไปเรื่อยๆนี่แหละ
แต่ซื้อของหมดไปพันสองแล้วนะวันเนี้ย
นี่ใช่ไหม
หมวกนะ
หนูยังไม่ได้
ก็หกร้อยแล้วเมื่อกี้ซื้อ EVEANDBOY ไปอีกหกร้อย
หนูซื้ออีหยัง ผมซื้อเสือตัวเดียวเองเนี่ย อ๋อค่ากินมั้งหนูจกน้ำหนูโอนน้ำ โอนน้ำอ้อย
ก็จะกินหลายเด้อ
ได้เกลือสีเท้าหน่อยหนึ่ง
อะไร
ที่มันหวานจริงอุ้ย
เขาไม่ให้บินมาหรอ ไม่ให้
จักบาท
หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท
อันนี้ห้าสิบ
เออสองร้อยหกสิบห้า
สองร้อยห้าสิบสี่สิบห้าอันนี้แผ่นละห้า โอ้ ยอ๋อเฝ้ารถ
หัวใครเฝ้าล่ะ แม่ มึง มึงกูขอนอนตรงนี้ได้ไหม มึงแล้วมึงไม่กินไส้กรอกคุณยายหรอ
โอ้ว่าไหวแล้วเด้
มึงจะกินเหรอ กูถามเฉย
ถ้าพี่ถ้าพี่อิ่มแค่ไหนก็คือหนูบวกไปอีกอ่ะ
เกิดคุ้มตาหรือเปล่า
เล็มจนเบิด
ตื่นเช้าหรือเปล่า
ต้องตั้งไหมนาฬิกา
ไม่ใช่เป็นคนตื่นเช้าหรือเปล่า
ติดเป็นคนตื่นเช้า
ไม่เช้า ทีนี้ขี้เกียจตื่น
หนูตื่นเองแหมเหมือนมันชินอะ
ตื่นเช้าหรือเปล่า
อันนี้ตื่นเพราะไปทำงานใช่ไหม
ไม่แล้วมันด่ากูเหรอตอนเนี้ย
แต่ ไม่ใช่จะถามว่าแบบอยากไปกินข้าวเช้าไง
เอ้น้องเป็นคนตื่นเช้าไหมเป็นคนตื่นเช้าไหมอีนี่ไม่เช้า มึงคืออะไรวะ
มันมีที่เดินไปแล้วกินได้เลยใช่ไหม
ไม่มี
คือ
อ๋อกินได้แค่กาแฟชงกาแฟ
มึงเอาอะไรมามีมีแต่ของ เอาอะไรมามี
จิบจิบกาแฟตอนเช้าแต่ไม่กินนะชงเฉยๆเพราะว่าไม่มีใครกินกาแฟเลยชงแบบ
ตอนเช้าเนี่ยเหรอ
ชงให้มันเปลืองไปอย่างนั้น ชงให้มันได้กิน
แล้วก็ไปถ่ายรูปแบบชงกาแฟเบาๆโอ้ควันออกโอ้ยหนาว
ถ่ายเสร็จแล้วคือยังไงวางเหี่ยวางเหี่ยแค่แหละ
เอาละทุกคนกลับมาถึงห้องเรียบร้อยแล้ว ที่เราไปกินข้าวมา กินข้าวเสร็จก็ต้องกินของหวานกินของหวานเสร็จ ก็กลับมาห้องนะครับ เรียบร้อย เราไป เรามาเชียงใหม่เราได้อะไรเราได้กระเป๋า กระเป๋าที่เราอยากได้มานาน แล้วเราจะมารีวิวกันทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงวางของก่อน กระเป๋าที่เราอยากได้มานาน ไม่มีชื่ออะ รีวิวแล้วกัน อึ๊บ นี่ ไม่โฟกัสเลย <laughs> กระเป๋าที่เราอยากได้มานาน โอ้ my god อ๋อก็มีการ์ดให้ด้วย นี่เขามีการ์ด แล้วก็ อ๋อ มีลายเซ็น นี่มีลายเซ็นให้ด้วยทุกคน มีลายเซ็น ข้างหลังด้วย เบเมนโตอ่า <laughs> เป็นกระเป๋าที่อยากได้มานานมาก ไป ไปลองใช้กัน โอเคทุกคนวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว น่าจะอาบน้ำนอนแล้ว เพราะว่ามันดึกแล้วสี่ทุ่มเราตื่นแต่เช้า แล้วก็เที่ยวทั้งวันเลยวันนี้ อ่ะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้คือ day สองนะครับ บ๊ายบายสำหรับวันนี้ไปแล้ว